ตรวจขึ้น2ขีดแล้วไม่ท้องได้ไหมคะถ้าไม่อยากพาดความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะจ๊ะบอกแบบนี้ค่ะว่าปกตินะตรวจปัสสาวะ แล้วพบว่าขึ้นสองขีดส่วนใหญ่จะเข้าใจไว้ก่อนค่ะว่าท้องหรือแม้แต่ขึ้นขีดเดียวจางๆก็เข้าใจไว้ก่อนว่าท้องนะคะแล้วให้ตรวจซ้ําแต่มีโอกาสค่ะที่คุณตรวจขึ้นสองขีดแล้วไม่ท้องแต่ก่อนจะถามตรงนั้นถามตัวคุณก่อนค่ะว่าคุณมียาโรคประจําตัวอะไรทานอยู่หรือเปล่าเพราะยาโรคประจำตัวหลายโรคนะคะที่มีผลทําให้ ลบกวนฮอร์โมน h, h c g แล้วทำให้คุณตรวจแล้วท้องไม่ว่าจะเป็นยาขับปัสสาวะยาการชักนะคะ 2. คุณกินยากระตุ้นการตกไข่อยู่หรือเปล่าหรืออยู่ในขบวนการรักษาผู้มีบุตยยาคุณอาจจะตรวจแล้วขึ้น2องขีดได้ 3. คุณตรวจแล้วอ่านผลผิดหรือเปล่าเพราะว่า